หากคุณเพิ่งเคยรับชมคลิปของผมเป็นครั้งแรก คุณกำลังอยู่ในช่องพี่เวฟนะ และผมอยากจะฝาก ฝากช่องน้องใหม่อย่างผมไว้ในหัวใจของคุณด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมเวฟนะนะผมในเกม Mini World กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมผมจะมาทำ Content นะผมเอาชีวิตรอดนะผมจะเกิดอะไรขึ้นนะผมถ้าผมเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันใน Mini World นะครับผมโอเคนะผมซึ่งผมจะบอกเลยว่าที่ผมทำอ่ะเป็นวันจริงๆนะผมเป็นเป็นวันจริงๆในเกมเลยนะผมนี่ผมรอดชีวิตมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ วันนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะผมไปดูกันเลยนะผมตอนนี้ผมได้ทำการตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมไปพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม วันที่หนึ่งนะครับผมเข้าเกมมาแล้วผมก็ต้องใส่ชงใส่ชุดก่อนนะผมเพราะว่า Mini World เขามีมาให้นะครับผมและเราก็ต้องตัดไม้นะผมเพื่อที่จะได้สร้างบ้านเอาชีวิตรอดในคืนแรกกันก่อนนะครับผมคืนแรกก็นิ่มๆไป และเราก็มาฆ่าแกะนิดๆหน่อยๆนะผมสักสามตัวนะผมเอาไปทำเตียงเพื่อนอนนะครับผม วันที่สองนะครับผมทำการเดินสำรวจรอบๆนะผมว่ามีตรงไหนบ้างนะที่เหมาะกับการสร้างบ้านอืมมาป่าตัวนี้ซัดแกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็เดินสำรวจไปนะผมว่าบริเวณนี้มีที่ไหนเหมาะแก่การสร้างบ้านบ้างนะครับผมอืม โอ้ดูสิมีป่าไม้แดงด้วยเจ๋งที่ผมเกิดนี่เป็นไบโอมที่แบบดีมากๆเลยนะผมมีทุกอย่างล้อมรอบเลย วันที่สามครับผมตัดไม้กันต่อนะครับผมเนื่องจากว่าเออเราได้ทำเลในการสร้างบ้านแล้วนะครับผมเรามาตัดไม้ต้นใหญ่ต้นนี้เลยนะผมเพราะว่าผมจะเอาไม้อันนี้ไปใช้ในการสร้างบ้านนั่นเองนะครับผมซึ่งบ้านที่ผมกำลังทำอยู่นี้ก็คือบ้านบนต้นไม้นั่นเองครับผม <laughs> ผมได้เอาบันไดต่อขึ้นมาบนต้นไม้สูงๆอันนี้นะผมแล้วก็ทำการ สร้างบ้านบนต้นไม้นะครับผม สร้างกันจนตกเย็นกันเลยทีเดียวนะผมสำหรับวันที่สาม นี่นะครับผมก็คือบ้านของผมนะผมอันนี้มันยังไม่เสร็จนะผมเข้าสู่วันที่สี่นะผมมาฟาร์มทรายกันหน่อยนะผมเพื่อเอาไปทำกระจกนะครับผมจะไปใส่บ้านนะครับผมเออนะบ้านก็ต้องมีกระจกนะผมจะได้สวยๆงามๆ แล้วก็แวะมาขุดถ่านหน่อยนะผมพอดีว่าเดินไปเดินมาแล้วเลือบมาเจอนะผมก็แวะมาขุดถ่านหน่อยเอาไปทำทอชนะครับผมนี่นะครับผมก็มาแปะกระจกนะครับผมในวันที่สี่ของเรานั่นเองบ้านต้นไม้ของเราใกล้แล้วนะครับผมไวจริงๆฝนตกครับผมแต่เราก็ยังทำงานหนักต่อไปเรื่อยนะผมแปะกระจกกันต่อไปนะครับ <laughs> นี่นะครับผมแปะกระจกแล้วก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะผมเป็นไงสวยปะล่ะวันที่ห้านะครับผมทำการเอ่อปลูกข้าวเล็กๆน้อยๆครับผมเพราะว่าหิวไม่มีอะไรจะกินแล้วว่าต้องหาอะไรกินหน่อยนะครับผมก็มาปลูกข้าวน้อยไปไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็มาแวะดู เอ็น พี ซี นิดหน่อยนะผมโอ้มีถั่วเอาแรกดาวเยี่ยมเลยเดินมาเจอถ่านก็ขุดนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนเอาถ่านนะนะ <laughs> นะครับผมมีแร่แรกๆก็ต้องขุดไปเจอเหล็กด้วยโอ้สวยงามเก็บมาอีกสองก้อนเดินมาที่บ้านนะผมกลับมาที่บ้านมาเล่น monster กันเล็กๆน้อยๆนะครับผมแบบว่านะตีเอามันบ้างนะครับ ฮิฮิดูดิถ่านกับเหล็กโอ้ยังเกลือเลยครับผมวันที่หกนะผมมาลงเหมืองโดยการขุดนะครับผมผมชอบขุดมากๆครับผมผมก็เลยขุดดิ่งลงไปที่ความสูงสิบสองนะผมที่ชอบเจอเพชรนั่นเอง <laughs> ก็อย่างที่พูดเลยครับว่าชอบเจอเพชรในความสูง สิบสอง นะผม ก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็มาขุดขยายทางเพิ่มนะครับผมจะได้ขึ้นลงสะดวกสะดวก วันที่เจ็ดนะครับผมมาทุบเอาเมล็ดข้าวหน่อยนะผมเนื่องจากว่าเมล็ดข้าวน้อยซะเหลือเกินนะผมแล้วก็ทำการปักฟงปักไฟขยายพื้นที่ให้มันสวงสว่างนะผมจะได้ไม่มีมอน แล้วก็มาขุดเหมืองเพิ่มครับผมจะได้สะดวกต่อการขึ้นลงเนาะ เจอทองก็ขุดทองครับผมเพราะว่าทำ pickaxe เหล็กมาแล้วนะครับผม และเราก็จะไปขุดเพชรกันต่อด้วยนะครับ <laughs> อู้สองก้อนเลย เยี่ยม <laughs> เจอแร่ลิเธียมนะครับผมก็ขุดขุดมาเก็บไว้ได้ครับผมเพื่ออนาคตจะเอาไปใช้ในวงจรไฟฟ้านะผมอู้เจอแร่สีฟ้าด้วยครับผมอู้ไคยาไนท์เดี๋ยวนะขออีกทีขออีกทีขออีกทีแป๊บหนึ่งอ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มแสงสว่างหน่อยครับผมมองไม่เห็นขอเพิ่มแสงสว่างอ่าฮะมีข้างในอีกก้อนหนึ่ง <laughs> ผมขุดไม่หมดหรอเนี่ยโอ้แย่จังเลยโอเคครับผมเข้าสู่วันที่แปดนะผมตัดไม้กันต่อนะผมถางต้นใหญ่ต้นสูงไปเลยนะผมเพราะว่าเราจะเอาไปสร้างบ้านกันต่อนะผมฟาร์มด้วยนั่นแหละตัดกันจนมืดทีเดียวครับตัดกันจนหมดต้นเลยทุกคนดู <laughs> โหดจริงๆครับวันที่แปดนี้ก็ตัดไม้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยได้ไม้มาทั้งหมดสองชุดนะครับผมก็คุ้มอยู่นะครับเข้าสู่วันที่เก้านะผมมาเดินรอบๆเพื่อแบบว่าจะเจอถ้ำให้ลงไปนะผมเพราะว่าการที่ผมขุดบางทีมันก็ไม่เจอถ้ำอะเนาะมันก็ลำบากในการหาลงหาแร่นะผมขุดเอาไว้หาเพชรอย่างเดียวนะผมแต่ถ้าเราจะหาแร่ต่างๆนานาเราควรจะหาถ้ำนะครับผมและก็แวะมาทำฟาร์มข้าวที่แบบฟาร์มข้าวจริงจังนะผมคือก่อนหน้านี้คือฟาร์มข้าวไม่จริงจังนะผมปลูกแค่ห้าต้นใครจะไปจริงจังว่าคืออันนี้มาทำแบบจริงจังนะผมคือเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม ก็มาต่อยเมล็ดเพิ่มนะผมหาเมล็ดข้าวไปปลูกนะครับ แล้วก็ตกดึกเราก็มาล่า monster กันหน่อยนะครับผมเนื่องจากว่าผมชอบล่าไอตัวมนุษย์แกนโลกมากนะครับผมเพราะว่ามัน drop ของที่เราจะต้องใช้ไป Nether นะครับผม นี่ไงล่ะ ชิ้นส่วนประตูวาร์ปวันที่สิบนะครับผมเรามาทำฟาร์มกันต่อนะผมขยายฟาร์มให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อยเมล็ดข้าวนิดๆหน่อยๆ <laughs> เพราะว่าเมล็ดข้าวนี้หายากซะเหลือเกินนะได้มาแค่นี้ทุกคนน้อยมากๆเลยครับต่อยไปต่อยมาเดินมาเจอถ่านครับผมโอ้ถามว่าจะทำยังไงก็ตามที่เห็นเลยครับผมแวะขุดสิครับอื้อหือเกมเอาชีวิตรอดก็ต้องฟาร์มของนะครับผมอื้อหือขุดถ่านเสร็จก็เอาเมล็ดมาปลูกนะครับผมได้เยอะขึ้นมาแล้วเยี่ยมไปเลยวันที่สิบเอ็ดนะผมลงเหมืองมาขุดกันต่อนะผมฟาร์มแร่อู้เจอเพชรด้วยแจ่มแมวนะครับผมทองก็เยอะมากๆเลยถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับเนี่ยเก็บเพชรกันหน่อยกี่เม็ดเอ่ยอู้สองเม็ดเลยเหรอแจ่มขุดทางเดินกันต่อนะครับผมผมชอบขุดแบบขุดเป็นทางเดินนะผมในการฟาร์มหาแร่อะไรพวกนี้นะครับผมขุดไปขุดมาเอ้ามาโผล่ที่ถ้ำเฉยครับผมดูสิทุกคนคือแบบโอ้สบายแล้วครับผมเพราะว่าเจอถ้ำใหญ่พอสมควรเลยนะทุกคนคือแร่ต่างๆนานาพร้อมจะฟาร์มแล้วนะครับผมโอ้โหและประเด็นคือถ้ำใหญ่มากเหล็กเหล็กทองเทิงโคสบายนะครับผมเจอแร่เขียวด้วยแจ่มเลยมาราไคนั่นเองทองก็เอาจังหวะนี้คือเอาทุกอย่างนะครับผม <laughs> อู้แร่เขียวอีกหนึ่งก้อนโคตรเจ๋งแร่เขียวนี่หายากพอๆกับเพชรเลยนะผมแต่เพชรหายากกว่านะ ไข่ระเบิดเหรอ เอากันหน่อยปะล่ะ เอากันหน่อยปะล่ะ เออ สักที ปั๊มไปหนึ่งที เออ เออ เคลียร์พื้นที่นะผม โอ้ ดูดูดู คนป่าคนนั้นสิ เมื่อกี้เขาเล่นไฟนะครับผม โอ้ ไม่น่าเลย รู้ว่าถ้าโดนไฟแล้วจะตาย แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะครับผม วันที่สิบสองนะครับผม ทำการ เอ่อ จัดของจัดของหน่อยนะผม เพราะว่าหินเริ่มเยอะอะเนาะ เนื่องจากว่าไปขุดมานะผม ก็ต้อง เนี่ย จัดของจัดของจัดลงจัดแร่หน่อยครับผม ให้มันแบบสวยๆงามๆนะครับผม และวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะคิดไม่ถึงนะครับผม เป็นวันที่ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับผม คอยดู แวะมาเก็บข้าวก่อนที่จะเกิดเรื่องไม่คาดฝันนะครับผม โอ้ ตอนนี้ดูสวยงามมากเลย อีกสักแป๊บหนึ่งละก็ ไม่อยากจะคิด ทันใดนั้นนะผมฝนก็ตกนะครับผม แล้วฟ้ามันก็ผ่าต้นไม้ที่ผมสร้างบ้านอยู่ทุกคน คือฟ้ามันผ่าต้นไม้ที่ผมสร้างบ้านอยู่ครับผม คือสภาพก็ <laughs> ไม่ต้องถามอ่ะ คือแบบ <laughs> แล้วคือผมย้ายของลงมาไม่ทันด้วยไง คือผมตกใจอ่ะ คือแบบ เออ ย้ายของลงมาไม่ทันนะครับผม แต่ว่าของอ่ะ มันก็ไม่ได้หายทุกอย่างนะผม มันมีบางอย่างที่หายแล้วก็บางอย่างที่ไม่หายนะผม คือก็ยังได้กลับมาบ้างพอสมควรนะผม โอ้ ตกจนฟ้าผ่าบ้านกูเลย ไม่ไหวนะเนี่ย ระบายอารมณ์กับมอนหน่อย ดูสิทุกคน ต้นไม้ต้นเบอเริ่มเหลือแค่เนี้ย โอ้ my god ใจของผมมันแทบสลาย ขึ้นบ้านมาดูหน่อยครับผมว่ามีอะไรหลงเหลือบ้างนะผม แล้วเราก็จะมา เข้าสู่วันที่สิบสามนะครับผม สร้างบ้านกันใหม่ทุกคน Oh my goodness เออ ใจผมมันบอบช้ำจริงๆ โอ้ถึงกับรวนเลยนะผม จังหวะนี้บอกเลยว่ารวนเลย โอเค ผ่านไปก็ต้อง เอาชีวิตรอดกันต่อไปนะผม มันเกิดขึ้นไปแล้วนะผม เราก็ต้อง พยายามกันต่อไปนะผม วันที่สิบสาม เราจะมาสร้างบ้านให้ ต่อเนื่องกันเลยนะผม เนื่องจากว่าไหม้ไปแล้ว เราก็ต้องหาที่อยู่ใหม่นะผม โอ้โห คุณพระ วันที่สิบสี่นะผมมาขยายบ้านเพิ่มนะผมมาต่อเติม เอ่อ บ้านเพิ่มนั่นแหละนะผม จากสิบสามก็วางโครงร่างไว้นิดเดียว <laughs> นะ แป๊บเดียวมันหมดวันแล้วนะผม แล้วก็มาสร้างเพิ่มต่อในวันที่สิบสี่นะ ตัดไม้เพิ่มนะผมไม้ไม่พออีกแล้วคุณพระ โอ้โห นะ ต้องฟาร์มไม้กันอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ใช้เปลืองจริงๆไม้นี่ แวะมาเก็บข้าวกันหน่อยนะครับผม อาหารก็ไม่พอกิน ก็ต้องกินเนื้อซอมบี้ไปนะ ก็หิวไวอีก เออ ก็มาทำขนมปังกิน ข้าวสาลีนี่เป็นอะไรที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับผม มันเป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็ได้เยอะอะนะครับผม ได้เยอะอะ เข้าสู่ตอนกลางคืนของวันที่ สิบสี่ นะผมก็มา เอ่อ สร้างบ้านเพิ่มกันต่อนะครับผม นะ ยังจะต้องสร้างกันต่อไปนะครับผม นอนดีฝ่า วันที่ สิบห้า นะผมฟาร์มทรายกันอีกแล้วนะครับผม <laughs> เออ เอาไปทำกระจกสำหรับบ้านหลังใหม่นะครับผม <laughs> มา นิดๆหน่อยๆนะครับผม วางไป เผาเสร็จก็วางไปนะผม สำหรับบ้านเก่าอันที่ไหม้ไปผมไม่ได้ทุบนะทุกคน ผมเก็บไว้เป็นแบบเหมือนแบบของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้สิ ก่อสร้างบ้านกันต่อนะครับผม เอาให้เสร็จนะ บ้านหลังนี้ก็ไม่ได้อยู่บนต้นไม้นะทุกคน คือก็อยู่กับพื้นตามที่เห็นนะครับผม คือแบบสร้างลอยๆนิดหน่อยนะครับผม ตกกลางคืนตีมอนระบายอารมณ์กันหน่อยนะครับผม โอ้โห โคตรซีเรียส ฆ่ามัน ฆ่ามัน หายเฉย เออ เออ ไม่ไหวนะผมบอกเลยว่า แหมของก็ไม่ดรอปบ้าไปแล้ว ต้องถึงกับแวะตีมอนเพื่อระบายอารมณ์กันเลยทีเดียวนะครับผม แต่พอหลายวันผ่านมาผมก็เริ่มปลงนะครับผม <laughs> ติดประตูติดอะไรเรียบร้อยนะผม วันที่ สิบหก นะครับผม ก็สร้างบ้านแบบเริ่ม เริ่มแบบอยู่ตัวแล้วนะผมก็พร้อมบ้านใหม่พร้อมอยู่แล้วนะครับผม ฝนตกอีกแล้วทุกคน สุดยอดจริงๆนะผม Mini World ตกบ่อยจัดๆเลย เก็บหลังคากันดีกว่านะครับผม ตกได้ตกดีจริงๆ แวะมาปลูกข้าวเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผม เก็บคงเก็บข้าวด้วยโตกันแล้ว โอ้เยอะเลยนะเนี่ยมีขนมปังกินเยอะเลยครับจังหวะนี้ แล้วก็มาขยายฟาร์มเพิ่มนะผมเนื่องจากว่าเออมันโตกันเยอะแล้วนะผมเราจำเป็นที่จะต้องขยายฟาร์มเพิ่มนะครับผมมันมีเมล็ดเหลือแล้วเราก็ต้อง เขาเรียกว่าขุดเพิ่มนะครับผมปลูกเพิ่มนั่นเอง วันที่สิบเจ็ดนะผมขึ้นมาย้ายของจากข้างบนลงไปข้างล่างนะผมคือก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้ย้ายของนะผมผมเพิ่งมาย้ายวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมย้ายลงไปไว้ที่บ้านใหม่ของเรานั่นเอง นี่ก็ทำสต็อกไว้ใต้ล่างบ้านนะผมอะไรที่แบบเออไม่ได้หยิบบ่อยก็จะมาไว้ใต้ล่างนะผมส่วนอะไรที่หยิบบ่อยๆก็จะไว้หีบรวมนะผม อันนี้เป็นหีบแร่นั่นเองเอาไว้บนบ้านนะทุกคนอันนี้เอาไว้บนบ้านนะผม เออ ของรักของห่วงเลย จัดของกันไปนะครับ ขุดฟาร์มเพิ่มต่อนะครับผม ขยายนั่นเองเพราะว่ามันมันเต็มแล้วอะนะครับผมเออคือพื้นที่นู้นนะมันเต็มแล้วนะผมมันต้องขุดเพิ่มนั่นเอง ก็เกี่ยวดินกันไปเกี่ยวดินโอ้ถากดินหรือเปล่านั่นแหละนะครับผมพรวนดินเออพรวนดินกันไป ปลูกด้วยมีเมล็ดเยอะก็ต้องปลูก สวยงาม แวะตัดไม้กันหน่อยนะผมตอนกลางคืนอันนี้เป็นไม้ต้นที่ไฟไหม้ไปนะผมผมต่อบล็อกขึ้นมาขุดตัดข้างบนเลยนะทุกคนเพราะว่าไม้ก็เริ่มหมดอีกแล้วแหมตัดกันบ่อยจริงๆไม้นี่ วันที่สิบแปดนะผมซื้อเลื่อยไฟฟ้าจาก เอ็น พี ซี มาเลยนะผมบอกเลยว่าเลื่อยไฟฟ้ามันสามารถเลื่อย ทั้งต้นได้ภายในพริบตาเดียวครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผม speed เลยนะผมอันนี้ผม speed คลิปเลยนะผมทุกคน คือผมตัดต้นเดียวอะหมดไปแล้ววันหนึ่งทุกคนเอาจริงนะ <laughs> คือผม speed คลิปนะอันเนี้ยนี่ speed แล้วนะทุกคน โอ้โหดูดูดูมันตอนเก้าเก้านะทุกคนดูตอนเก้าเก้าแล้วดู stamina ผมดูความหิวผมความหิวผมดูนะ ค้างเลยนะทุกคนคือเกมค้างเนี่ย คือเยอะมากคือแบบ อุบะ เยอะมากๆนะผมนี่แหละความสามารถของเลื่อยไฟฟ้านะผมมันดีจริงๆเลยสะดวกสบายมากๆนะครับผม ได้ไม้มาเยอะมากๆเลยนะทุกคนเยอะมากๆจริงๆนะครับผม เพราะว่าบ้านใหม่เรายังสร้างไม่เสร็จเท่าไหร่นะผมหลังคาเรายังไม่ได้ทำนะผมผมก็เลยมา ตัดไม้เพิ่มนะครับผมเพื่อเอาไปทำหลังคาด้วยนะครับ วันที่สิบเก้านะผมผมทำการสร้างเสานะครับผมเสาสี่มุมนะผมเป็นสี่เหลี่ยมรอบบ้านเลยนะผมและก็ทำการ วาง cobblestone เป็นหลังคานะครับผมคือคือยังไงดีอะคือวางเป็นหลังคาปิดบ้านไปเลยอะคือเข้าใจปะแบบฟ้าจะไม่ผ่าลงบ้านผมอีกแล้วทุกคนเข้าใจปะคือมันจะไม่มีทางผ่าลงบ้านผมนะครับผม วันที่สิบเก้าก็สร้างเสาล่างๆไปก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะทุกคนประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย วางต่อยาวๆไปนะครับผมให้รอบคือให้มิดบ้านเลยอะ ตกมืดก็ยังทำงานกันอยู่นะครับผมยังต่อบล็อกยาวๆไป แวะมาเก็บข้าวกันหน่อย โตกันเยอะแล้ว ครับขนมปังนะผมบอกเลยว่าเยอะมากๆคือเรามีข้าวเยอะมากนะผมวันที่ยี่สิบนะผมเรามีอาหารเยอะพอสมควรแล้วนะผมคือครับขนมปังสบายเลยแล้วก็มาทำการวางหลังคาต่อนะผมเนี่ยฝนตกอีกแล้วทุกคนคือฝนตกอีกแล้วนะผมผมรีบมาวางหลังคาเลยนะทุกคนคือถ้าเกิดว่ามีฟ้าผ่าอีกนะผมผมบอกเลยว่า มันจะไม่มีทางผ่าลงบ้านผมอีกแล้วนะผมเพราะว่าเราทำหลังคาปิดบ้านของเราทั้งหมดเลยนะครับผมเหมือนโดมอะใช้คำว่าเป็นโดมดีกว่า เป็นโดมที่ปิดบ้านของเราไว้ข้างบนเลยนะผม <tsk> ยังไงดีไม่ใช่สิปิดบ้านของเราไว้หมดเลยอะเออเป็นโดมที่อยู่ข้างบนอะเออประมาณนั้นนะครับผม คือถ้าฟ้าผ่ามาจะลงตรงนี้ก่อนจะลงตรงหินก่อนนะจะไม่ลงตรงบ้านผมนะครับผม <laughs> โอ้เข็ดนะครับผมเข็ดจริงๆ โอ้ my goodness มันเป็น <tsk> อะไรที่แบบแย่มากโอ้โหดูดิทุกคนเหลืออีกบล็อกเดียวอะโอ้เหลืออีกบล็อกเดียวนะผมแล้วบล็อกผมหมดตัวแล้วผมต้องลงไปเอาเพื่อขึ้นมาใหม่อีกรอบโอ้โหคุณพระ ปักท็อตหน่อยนะผมไม่อยากให้มอนเกิดข้างบนนี้นะครับผม สว่างไสวเข้าไว้ ประมาณนี้นะผมโดมของผมนั่นเองเป็นไงทุกคนแจ่มปร้าวโคตรเฟี้ยวเลย <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอด ยี่สิบ วันแรกนะผมคือผมจะบอกว่าผมจะแบ่งทำเป็น part ๆนะครับทุกคนคือจะแบ่งทำเป็น part ๆก็คือ part ละ ยี่สิบ วันนะครับผมก็ part นี้ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับ ยี่สิบ วันแรกนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้บอกกันด้วยนะผมถ้าชอบนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากดูผมเล่นอีกนะผมก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลยนะผมผมจะได้รู้ว่าทุกคนชอบนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you